สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้วันที่ 6 ธันวาคม 2568 เป็นวันที่ดาวอังคารจะย้ายจากราศีพิจิกมาที่ราศีธนูนะคะ ในคลิปนี้เป็นของชาวราศีกันย์ เดี๋ยวมาดูว่าดาวอังคารย้ายแล้วจะมีผลอย่างไรบ้างกับชาวราศีกันย์นะคะมาดูกัน วันที่ 6 ธันวาคม ดาวอังคารเนี่ยจะย้ายจาก ราศีพิจิกมาที่ราศีธนู อยู่ที่ธนูเนี่ยจนถึงวันที่ 15 มกราคม 2569 ทีนี้ดาวอังคารคุณเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะกาสาชะไม่อยู่ในพันธุ มรณะพันธุเนี่ยเรามองในมุมบวกก่อนเนาะ จะมีบุคคลอื่นหรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยทำให้คนในครอบครัวคุณเอง ที่ทำงานก็ได้ค่ะ ที่เกี่ยวกับเรื่องของบ้านรถที่ดินมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น หรือต้องมีการเดินทางในต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ หรือมีเกณฑ์ห่างกันเกิดขึ้นเนื่องด้วยสาเหตุของแต่ละคนนะคะ บางคนมีเกณฑ์ได้มรดกนะ หรือบางคนจะได้พบ ญาติพี่น้อง เก่าๆก็ได้เหมือนกัน บางคนก็อาจจะเป็นการกลับบ้านเกิดตัวเอง ก็อาจจะเป็นลักษณะว่าช่วงมันเป็นรอยต่อของปีใหม่ด้วยใช่ไหมคะอาจจะ อยากจะกลับไปหาคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านก็ได้ต่างจังหวัดเงี้ย หรือบางคนเนี่ย ชอบสะสมของเก่าก็ได้ หรือบางคนก็อาจจะมีใครเอารถเอาบ้านเอาที่ดินมาขายคุณไหม เขาจะมาขายรูปไหนเอามาจำนองจำนำกันหรือเปล่าอันนี้ต้องไปดูแต่ละคนนะคะทีนี้ถ้ามองในมุมลบบ้างมุมลบเนี่ยมรณะคือปัญหาอุปสรรคโรคภัยนะคะ เกิดขึ้นกับคนในครอบครัวคุณเองเกิดในที่ทำงานหรือเรื่องบ้านเกี่ยวข้องเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องที่ดินแล้วล่ะ จะเกี่ยวข้องยังไงให้ดูสถานการณ์ของแต่ละคนว่า ตรงนั้นน่ะ เป็นเรื่องอะไรนะคะแต่ทุกอย่างต้องบอกก่อนว่าถ้ามันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น ให้ใจเย็นๆปัญหาทุกปัญหามีทางออกมีทางแก้ไขเพียงแต่ว่าสำหรับบางคนต้องใช้ระยะเวลาไหมนะคะอันนี้ก็ต้องดูนะว่าแต่ละคนเป็นเรื่องราวแบบไหนนะคะแต่ทีเนี้ยมันมองอย่างนี้ว่า ดาวอังคารมันอยู่เรือนพฤหัสบดีเนี่ย เขาเป็นคู่สมพลแสดงว่าอาจจะมีเรื่องของเช่นถ้าใครมีการจะขายบ้านกับใครอะไรอย่างเงี้ยคุณตั้งใจจะขายเนี่ยจะมีคนมาเสือกขอซื้อบ้านคุณก็ได้นะคะอันนี้คือมุมมองแต่ละคนนะหรือบางคนเนี่ย ก็อาจจะถ้าเรามองในเรื่องของที่เป็นมุมลบอ่ะอาจจะมี ใคร เช่นเคลื่องหลังคาบ้านคุณ แต่คุณมี กล้องวงจรปิดอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถช่วยคุณได้เหมือนกันนะคะ ต้องไปดูว่าสถานการณ์ของคุณคืออะไรกันลองไปปรับเปลี่ยนกันดูนะว่ามันจะใช้กันได้ยังไงหรือมี ตำรวจหรือใครเข้ามาช่วยเหลือคุณก็ได้นะคะ หรือ เกิดเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง บ้านคุณ มันต้องมีการซ่อมแซมไหม <coughs> ขอโทษนะคะต้องมีการซ่อมแซมเกิดขึ้นมาคุณอาจจะได้ช่างดีๆ ไปเจอช่างดีๆหรือใครแนะนำช่างให้คุณซ่อมรถก็ได้เหมือนกันแต่ทุกอย่างเนี่ยต้องดูที่พื้นเดิมของแต่ละคนด้วยนะว่า ดาวอังคารคุณเนี่ยอยู่ตำแหน่งที่ดีหรือเปล่าและรอบอายุคุณอยู่ตำแหน่งดีไหม มันก็ ถ้าอยู่ตำแหน่งดีกันน่ะ รอบอายุตำแหน่งดีเนี่ย ปัญหาต่างๆเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ยากนะหรือถ้ามันมี มันต้องใช้ระยะเวลาในการแก้ไขปัญหาตรงนั้นไหมหรือเรื่องสุขภาพก็ได้นะคะลองไปปรับเปลี่ยนกันดูนะ ทีนี้ดาวอังคารเองก็เป็นดาวเจ้าเรือนสาชะด้วยสาชะอยู่พันธุ สาชะอยู่พันธุเนี่ยมองว่าอย่างนี้สาชะเนี่ยความหมายหลากหลายเพื่อนฝูงก็ได้ คนรอบตัวก็ได้การติดต่อสารรวมถึงในเรื่องของ เขาเรียกว่าสื่อออนไลน์เองการประสานงานก็ได้ประชาชนก็ได้ลูกค้าก็ได้การสังสรรค์ก็ได้ มาอยู่ที่ตำแหน่งพันธุคุณ แสดงว่าถ้าเรายกตัวอย่างให้ใกล้ตัวเนาะเอาเป็นเพื่อนเพื่อนคุณอาจจะมีเพื่อนฝูงเนี่ยมาเยี่ยมเยียนคุณที่บ้านก็ได้นะถึงเขาไม่ได้มาแต่มันอาจจะเป็นการติดต่อสื่อสารกันบ่อยขึ้นก็ได้นะคะได้คุยกันบ่อยขึ้นผ่านสื่อต่างๆมากขึ้นมากมายเหมือนกันหรือบางคนเนี่ยจะมีเกณฑ์มีคน เข้ามา ติดต่อสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องบ้านรถที่ดินไหมเรื่องที่ทำงานไหมต้องมาดูนะว่า สถานการณ์ตรงนั้นคุณเป็นเรื่องอะไรถ้าคุณทำมาซื้อมาขายไปกับเรื่องบ้านรถที่ดินเนี่ยอาจจะมีคนติดต่อเข้ามาก็ได้เป็นลูกค้าก็ได้นะคะ หรือใครมีธุรกิจเหมือนกันธุรกิจเนี่ยคุณก็จะมีคนเข้ามาใช้บริการ ถ้ามีคนเข้ามาเยอะเนี่ย พูดง่ายๆว่า เรา ก็ อาจจะเข้ามาเยอะมากน้อยแตกต่างกันไปนะถ้าเข้ามาเยอะบางทีเราเหนื่อยอะไรเงี้ยก็ขอให้อดทนนิดนึงยิ้มแย้มแจ่มใสบริการลูกค้าให้ดีๆเนี่ยคุณก็จะได้ลูกค้าขาจรเป็นขาประจำได้นะคะหรือลูกค้าขาประจำเนี่ยเขาอาจจะ บอกต่อมันก็มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการก็ได้นะอันนี้ต้องดูที่แต่ละ บริบทของแต่ละคนว่าคุณทำอะไรกันนะคะ ทีนี้เราก็มองอย่างนี้ว่า ถ้ามองเห็น สมมุติว่า สาชะเนี่ย อาจจะเป็น สื่อทั้งหลายจะเป็นสื่อ ก็เรียกว่าสื่อต่างๆอาจจะเป็นช่องนู้นช่องนี้บ้านคุณค้าขายอะไร อาหารสมมุตินะ เนี่ยถ้าเขามาสัมภาษณ์อาหารคุณซึ่งคุณไม่เคยออกช่องไหนก็ตามเนี่ยผลปรากฏว่าเขามาทำรายการอาหารที่บ้านคุณและออกสื่อไปเนี่ย คุณได้การตอบรับอย่างดีก็ได้ค่ะ เพราะว่าอังคารมัน มาอยู่ในเรือนพฤหัสบดีเนี่ยเขาเรียกเป็นคู่สมพล แต่ทีนี้ทุกสิ่งทุกอย่างต้องบอกก่อนนะ จะพูดในเรื่องดีหรือไม่ดีหรือกล่าวถึงยังไงอยู่ที่ สถานการณ์ตรงนั้นของทุกคนว่าเกิดอะไรขึ้นในเรื่องของคนในครอบครัว เกิดขึ้นในเรื่องที่ทำงาน เกิดเรื่องของบ้านรถที่ดินนะคะ อันนี้ต้องไปดูนะ แต่ละคนจะแตกต่างกันไปนะคะ ลองไปปรับดูอะเพราะว่าสถานการณ์ของทุกคนมันไม่เหมือนกันนะ ว่ามีเรื่องอะไรขึ้น แต่เพียงบอกได้ว่าอังคารอยู่เรือนพฤหัสบดีเนี่ยเกี่ยวเรื่องของการเกื้อหนุนช่วยเหลือ ก็ให้ไปดูตรงนั้นนะคะ ก็ให้ดูว่า เป็นเรื่องอะไรกันนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ก็คลิปหน้าก็ขอขอบคุณทุกท่านเข้ามาชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆ ก็ขอโทษในพบความดีความทุกข์นะคะ ขอบคุณค่ะ